คณะสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดขอนแก่น และคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดขอนแก่น เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดขอนแก่นค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้หลายจังหวัดระดับน้ำยังคงท่วมสูง และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน การดำเนินชีวิตประจำวันเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยวันนี้ทางบุญ News จะนำทุกท่านไปที่จังหวัดขอนแก่น โดยทางวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ได้มอบหมายให้ทางศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดขอนแก่น โดยการนำของพระมหาวรพงศ์ กุศลชโย ประธานสงฆ์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะสงฆ์ เจ้าหน้าที่ และคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดขอนแก่น ได้นำถุงยังชีพที่ได้รับจากวัดพระธรรมกาย จำนวน ห้าร้อย ชุด และเจ้าภาพได้ร่วมบุญซื้อสิ่งของมาแพ็คของเพิ่มอีกกว่า สามร้อย ถุง ได้ลงพื้นที่นำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้แก่ บ้านละว้า ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ บ้านโนนพยอม ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบทหมู่ที่สี่ โรงเรียนชุมชนชนบท ตำบลชนบท อำเภอชนบท ซึ่งในส่วนของบ้านชีท่าม่วง หมู่ ห้า หมู่ สิบเอ็ด และหมู่ สิบสอง ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอชนบท ผู้ใหญ่บ้านได้เดินทางมารับมอบกับทีมงาน แล้วนำไปมอบให้กับชาวบ้านอีกครั้งค่ะ ซึ่งสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ทางทีมงานได้ใช้เรือเป็นยานพาหนะ ในการลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้าน เนื่องจากระดับน้ำยังสูงค่ะ เมื่อทีมงานไปถึง ชาวบ้านดีใจที่ทางทีมงานได้นำของไปมอบให้ถึงที่บ้าน และได้รับของจากพระภิกษุยิ่งทำให้ปลื้มปิติค่ะ ซึ่งการไปมอบของในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจซึ่งกันและกัน ยามมีภัยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้น ถือได้ว่าเป็นการแบ่งปันให้สังคมเกิดสันติสุข ได้สร้างรอยยิ้มให้ทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างเห็นได้ชัด และวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะกัลยาณมิตร ก็ต่างมีความห่วงใยและปรารถนาดีให้ผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะคะ ได้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ และก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะสงฆ์พร้อมด้วยทีมงานที่ได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้ ถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ พร้อมทั้งได้ขอบคุณวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ที่ไม่ทอดทิ้งประชาชนในยามที่เดือดร้อนเช่นนี้ค่ะ
ผมสิบตำรวจตรีจำนงชาลีคารนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าม่วงนะครับ ขณะนี้ก็ น้ำได้ กำลังลดแล้วนะครับ น้ำท่วมสูงสุดก็วันที่สองวันที่หนึ่งที่สองนะครับ ก็ประมาณเมตรกว่านะสองเมตรกว่านะครับ อาคารข้างหลังนี่ อาคารข้างหลังเราที่มองเห็นก็คือยกพื้นสูงขึ้นมาตั้งแต่ปีห้าสี่ น้ำเคยมาท่วมแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ทางราชการก็มายกพื้นให้สูงขึ้น นะครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วม ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณป้าอาลีและก็คณะ ทีม วัดมูลนิธิธรรมกาย และก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมปทุมทองนะครับ โดยมีท่านพระอาจารย์ ประคองนะครับ พระอาจารย์ประคองที่เป็นเจ้าวาดวัดอัมพวันนะครับ เป็นผู้ประสานงานอีกท่านหนึ่งนะครับ กับคุณป้าอาลีนะครับ ก็มาประสานแล้วก็ก็ได้วันนี้ก็ นะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ รวมทั้ง วัดพระธรรมกายนะครับ สาขาปทุมทองปทุมทองนี่นะครับ สาขาบ้านไผ่เนี่ย นะครับ ได้ก็ออกมาช่วยนะครับ ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนาบุญ
ปลื้มใจนะดีใจที่ได้มีโอกาส มามอบของให้กับ ชาวบ้าน ที่เดือดได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากภาวะอุทกภัยน้ำท่วมนะ ก็ เมื่อมาเห็นชาวบ้าน เดือดร้อนเราก็รู้สึกว่า ชาวบ้านก็ดีใจนะ ที่เห็นพระ และก็ ญาติธรรมที่ได้เข้ามามอบ ถุงยังชีพ ให้กับชาวบ้านเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วรู้สึกว่าจะเดือดร้อนมาก น้ำท่วมเข้าในหมู่เข้าในบ้านนะเข้ามานี่ก็ต้องนั่งเรือเข้ามา จาก อำเภอตัวเมืองอำเภอชนบทออกมาถึงหมู่บ้านเนี่ยระยะทางห้ากิโลใช้เวลาเป็น สี่สิบนาทีเลยนะ มาเห็นชาวบ้านแล้วก็ อยู่ตามหมู่ ในบ้านยังมี น้ำขังอยู่ในบ้านนะ บางคนก็อยู่บนแคร่ อยู่บนชั้นสองอย่างเงี้ยลงมา รับของมอบ พระก็ปลื้มที่ ได้เข้าไปช่วยได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับ ญาติโยมที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ลูกพระธรรมทั่วโลก ดิฉันกัลยาณมิตรบุญประภางามเกียรติทรัพย์ เป็นผู้นำบุญของอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น วันนี้มีความยินดีมากที่ได้มาเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มามอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัย ทั้งหมด มีสามอำเภอ วันนี้ลงทั้งสามอำเภอด้วย ด้วยพร้อมกัน มีสาธุชนมาต้อนรับก็เยอะแยะ มีทั้งหมด เจ็ดร้อยถุง ชาวบ้านก็ปิติยินดีทั้งหมด เห็นเรามาก็มาต้อนรับ เพราะส่วนมากแล้วจะเป็นเคยที่ไปวัดพระธรรมกาย มีอุบาสกอุบาสิกาเก่าๆ เขาเห็นพวกเราเขาก็ดีใจ ส่วนเรามาเห็นเขาเราก็ดีใจ จากทุกข์ของเขาก็กลายเป็นคนยิ้มต้อนรับ เราก็มีความสุข ทั้งๆที่เขามีความทุกข์ แต่พอเห็นเราเราก็สุขกับเขาไปด้วย เขาก็สุขกับเรา เราก็สุขไปด้วย รอยยิ้มจากการที่เขาได้รับถุงยังชีพ ขอขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาและก็ไม่ทิ้งเรา เราก็ไม่ทิ้งท่าน ท่านก็ไม่ทิ้งเรา เราไม่ทิ้งกัน ขอขอบพระคุณมากค่ะ และขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทั่วโลก ช่วยบริจาคสำหรับคนน้ำท่วมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สาธุล่วงหน้าค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ ทำบุญสงเคราะห์โลกนะ สงเคราะห์โลก แล้วก็เราจะได้อานิสงส์ตรงนี้นะ ว่าจะไปเกิด ในภพใดชาติใดเนี่ยเราจะสร้างบารมีเนี่ย เราก็จะได้ ปลอดจากภัยธรรมชาติต่างๆนะ การสร้างบารมีเราก็จะได้ สะดวกสบายได้อย่างง่ายดาย ฉะนั้นนอกจากงานที่เราจะช่วยเหลือ งานพระศาสนาแล้วเนี่ย งานสงเคราะห์โลกเนี่ยก็เป็นภารกิจที่ พวกเราลูกพระธรรม ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันซึ่งเมื่อมีครั้งนี้แล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะมีในคราวครั้งต่อไปก็น่าจะต้อง ขอความช่วยเหลือหรือขอถุงยังชีพแล้ว จากส่วนกลาง แล้วก็จากทีมงานนะผู้มีศรัทธาเนี่ย อาจจะมาร่วมกัน ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับ ทั้งพระทีมงานพระอาจารย์ทุกรูปนะ แล้วก็ทีมงานทั้งผู้นำบุญกัลยาณมิตรลูกพระธรรมจังหวัดขอนแก่น และก็จังหวัดใกล้เคียงนะ ที่ร่วม บุญมาณโอกาสนี้นะก็ขออนุโมทนาบุญ
และต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับคณะเจ้าภาพ คณะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะที่มีส่วนในการช่วยส่งปัจจัยนะคะหรือว่าสิ่งของต่างๆค่ะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ สาธุค่ะ